ยังอ่ะ
นี่ไงเลข4นี่คืออะไรอ่ะ
เพิ่งติดตามเหรออ้าวสี่อ้าวแชร์ออกให้ก็ดูให้ท็อปจะมีเนื้อคู่ไหม ยังไม่มีใครมานะเจ้านิ่งไปหมด3 วันนี้
เงียบๆนะคะเงียบๆเรื่องรักพักไว้ก่อน
เร็ว เจ้าทั้งหลายคนละ 9,999 แชร์เอาทาย
เถอะมาเนี่ยเถอะมา
จะเถิบแล้วเนี่ยอ่ะ
ทำไมไม่มีอ่ะ
ไม่มีหรอกเอามา ขอบคุณนะสำหรับหัวใจส้มนะเอาถามได้เลยนะ ส่งของขวัญแล้วถามได้เลยชื่ออะไรเร็ว คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น
รักนะคะหมาน้อยนะคะ
หมาน้อยมาเหรอ
หนูนาพรุ่งนี้หนูจะซื้อรถหวยแกรนเอ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้หนูจะซื้อหวยแกรนเลข50จะถูกไหมคะพรุ่งนี้ค่ะ
ไพ่บอกมีโชคนะมีดวงเสี่ยงไพ่ใบนี้ดีนะดีด้านการเสี่ยงดวงโดยอาจารย์โอผู้เป็นประธาน ไพ่ใบนี้ดีนะเรื่องเสี่ยงดวงอ่ะ นะมันเป็นไพ่ของคนที่แบบแอบเล่น นะจอยบ้านที่ติดจำนองจะได้ไปรอดไหมคะไพ่บอก 3วันนี้ไม่รอดนะดูแค่3วันแต่ผมแนะนำให้ไปสวดคาถาเงินล้านแล้วกัน
ไม่รอด
เพื่อความคล่องตัววันละ180จบนะเสริมดวงเสริมราศี ดูตาเสริมดวงเสริมราศีนะ <laughs> ไพ่ไม่ค่อยดีเลยนะเจ้า นะจารย์แนะนำ
108จบได้ไหม
ก็ได้แต่ว่าขอให้ทำจริงๆจังๆทุกวันให้ต่อกันเป็นปีๆเลยยิ่งดีใหญ่ นะเจ้าทั้งหลาย เพียงคนละ 9,000 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเปิ้ล30เท่าไหร่38หรือ35
35แต่
จะ
แชร์แล้วมา
มีลูกค้าไหมคะ
มีเข้ามาครับมีเข้ามามีเข้ามาเอาชื่ออะไร
คุณพี่
ตองการเงินค่ะอาจารย์การเงินเจ้ามาจากทางออนไลน์มาจากทางออนไลน์มาจากทางออนไลน์